น้องเพชรทำไม่เรียบร้อยเลย งานไม่เสร็จเลยไปละ
เป่าให้เจ้าของที่ไหน
เป่าผมไม่แห้งเลยไปแล้ว ช่างอะไรเนี่ย ไม่จ่ายตังค์นะเนี่ย
เอาเป่าตัวเองสิ เอาให้ตัวเอง เอาให้ตัวเอง เออมา เอ้ย สวยไหม ผมสวยไหม เอ้ย ผมสวย นี่นะ เรียนแบบใหญ่
เออ
ก้อนเลย ปากเลย ไม่ใช่ดูปากเลย บอกเราจะคือเขา คือคนที่โตนะ คือคนที่โต ที่โต
เป็นข้างเดียวหรือสอง สองไหม สองหรือข้างเดียว
ยัง
เป็นอ่ะ
กำลังเป็นข้างนี้
มันปิ้นลงมาข้างทางเลย
เอาซื้อยาหยอดไหม
ซื้อ แล้วก็เสียตา คันตา
มันคัน มันจะคันก่อน
เรียงเนาะ
เออ เขาสิเห็นอยู่ดอก เอามาใส่อย่างในเฮียนเลย
งามหลาย สวรรค์หลาย
เพราะอะไรว่าเจ็ดสิบได้สุด
พอคันแล้วมันก็จะเป็นแสบเป็นเคือง
ว่านั่น ไปเบิ่งแหวนเพชร เบิ่งเท่าใดก็บ่ตี รองเท้าจักบาทเพิ่นว่า
ถามดูสิ
เออ
บ่ย่านบาทจัดคือกัน เขาไปเบิ่งแหวนเพชรถิ่มของเหมือนกัน
ใส่ยามฝนต้น ขี้ตม
กระเป๋าใบลายดอกไปฮอดร้านแหวนเพชร บังใส่เพิ่นแหวนจับเบิด เออ
โอ้ย งามเนาะ คือมันกันเด้
เข้าแล้วก็
มุเจ้าไปรถมุเจ้าเองเลย บ่ไปนำหมู่บ่
คันหมู่เจ้าบ่ไป คันหมู่เจ้าไปก็สิเอาไป คันหมู่เจ้าบ่ไปก็สิบ่เอาไป
หมายถึงว่าไปบ่นี่
บ่ทันได้รู้ ขึ้นไปถามแม่เจ้า
ถามอรดีเพิ่นก็ได้
โทรถามก็ได้ตั๋ว
เออ อรดีเอามาแล้ว
แม่ไปบ่นำลูก ให้แม่ไปนำ
เออ เพิ่นสิได้
เจ้าขึ้นไปทุกคนสิได้พาออกไป
โอ้
ขึ้นไปถามลาว คันเจ้า คันเอาเด็กน้อยไปข่อยสิไป
เอ๊ะ
แต่ข่อยคันบ่เอาเด็กน้อยไปข่อยสิไปนำหมู่เจ้า ข่อยก็แม่นบ่วะ
เออ
เออ เออ
อ๋อ หมู่เจ้าอยู่เฮียน <laughs> เจ้าก็ต้องขี่รถหมู่เจ้า เดี๋ยวนะสักครู่ <laughs> งงบ่พี่น้อง ไอ้ข่อย
หมายถึงว่าถ้าบ่นั่นก็คือเขาก็ออกไป
โน
เออ บ่ไป เออ หมู่เธอเอาไปคันเดียวเลยตัว เหมือนกันบ่
เออ
เออ
ที่ออกไปก่อนไม่ได้คำ
ไปเอาแต่ชุดรถตู้
รถติดอันนี้
รถจะขั้น เจ้าเรื่องขาว
นี่
ไปพายเบิ่งอีหยังพี่น้อง
ไปสุดล่างก่อน
เฮ้ย โอ้ สูงๆ อะนะ
เขาใส่มือเป็น
ใช่ ป๊าด พี่น้อง เนี่ย เปิด คือสูงแท้ เอ้า ป๊าด เปิด มันมีคู่หน่อยวะ
มีแหละเนาะ
ที่
ข่อยว่าสิซื้อมาให้เจ้าก็มีแสนผู้ละคู่ หมายถึงว่าบ่แม่นรุ่นนี้ แต่ว่ามันหังบ่ฮู้เบอร์เกิด
เออ แต่ว่าสูงสิเห็นบ่ เกิบกระเทยพี่น้อง พ่น พ่น พ่นน่ะ พ่นน่ะ เอ้ย ขับเป็นบ่น้อเนาะ เอ้ย 4 ขอไข่ ฐอฐาน 6873 กรุงเทพมหานคร ฮะ